ฟรีนะครับที่ Google เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อให้ธุรกิจร้านค้าองค์กรเนี่ยใช้เพื่อตัวตนนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดใคร search ในในใน Chrome หรือว่าในใน Chrome เนาะใน Chrome ใน Google นี่แหละนะครับเวลาเรา search เนี่ยเวลาเรา search หาสถานที่สักสถานที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็น ลองเป็น อ่า ให้ดูสหัสไทยแล้วกันเอาสดๆเลยจะได้เห็นชัดนะครับ อ่าเนี่ยครับที่เราเห็นเป็นรูปอย่างนี้เนี่ยนี่ก็คือ เป็น Google My Business ของของสาไทยทุ่งสงนะครับเลยนะครับ ตรงจุดนี้เลยนะครับ เพราะว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยเราทางทางห้างร้านต่างๆเนี่ยเราต้องเอาข้อมูลนะครับไปใส่ไว้ใน Google My Business คือมันจะบอกได้เลยว่า เบอร์โทรอะไรนะครับใส่เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรอะไรติดต่อยังไงนะครับ เปิดปิดกี่โมงวันไหนเปิดปิดกี่โมงนะครับปิดวันไหนเปิดวันไหนวันไหนวันที่เปิดเนี่ยปิดถึงเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือ Google Business ที่ ที่เอ่อจะทำให้ข้อมูลของเราเนี่ย ไปอยู่ใน Google ที่อยู่ที่อยู่ใน search แล้วมันจะเป็น search อันดับต้นๆด้วยนะครับอันดับแรกเลยแหละถ้าถ้าเกิดเขา search เอ่อ
สำหรับอีกช่วงหนึ่งนะคะ เราก็ตอนนี้เนี่ยผู้เข้าอบรมส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นในส่วนของ Google Site กันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากเมื่อเช้าแล้วก็ข้อมูลพื้นฐานที่ตั้งตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาทำต่อในช่วงของ Google Business ที่เป็นส่วนของ Site นะคะ ซึ่งก็เหมือนเดิมค่ะ อาจารย์ต้นก็จะสอน step by step เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าความแตกต่างของแต่ละ แต่ละฟังก์ชันละกันนะคะ แล้วก็อะไรที่ที่อาจารย์โบบอกว่ามันเพียงพอสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจสำหรับคนที่ไม่มีเนี่ยมันมันประมาณไหนนะคะ
ในทุ่งสงของเรานะครับ ตัว Google Business นะครับ มันสามารถทำให้เราได้ถึงขนาดนี้นะครับ แต่ถามว่าณตอนนี้ มันเป็นร้านค้าในร้านป้าแป้นเนี่ยครับทำ Google Business หรือยัง ที่ขึ้นรีวิว เจ็ดสิบเอ็ด รายการบน Google เนี่ยยังนะครับ เพราะว่าตรงนี้ฮะหากเป็นเจ้าของธุรกิจ แปลว่าเขายังไม่เป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ รีวิวมาจากไหนตั้ง เจ็ดสิบเอ็ด รายการ อันนี้ครับคือรีวิวจากลูกค้าครับที่เขาไปกินแล้วเขาโพสต์ให้ แต่ป้าแป้นเนี่ยไม่ได้สร้างเอง เออ มันแปลกไหม มันก็น่าแปลกดีนะครับ เพื่อนรีวิวให้ตั้ง เจ็ดสิบเอ็ด รายการ แต่ เจ้าของธุรกิจเองแทบจะไม่รู้เลยว่าฉันมีตัวตนอยู่ในโลกออนไลน์ หรือเป็นที่รู้
ค่ะแล้วก็
โอเค
ข้อมูลจะยังไม่
มีเมนูสั่งอาหารอยู่เนาะ
อันนี้จะเป็น เป็นอันนี้ ที่ทำ
อืม
แล้วก็ อันนี้หนูยังไม่ได้เข้าไปทำอะไร
ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนที่อัพอัพรูปอะค่ะมันไปอยู่ในรูปภาพเนี่ยค่ะที่อัพไปเกือบทั้งหมดอะค่ะอยู่ในนี้
อ่ะ อืมเยอะเลย
ค่ะ ก็เหมือน
แต่มันเลือกแบนเนอร์ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเลื่อนเดี๋ยวว่าจะไปปรับให้มันโอเคแล้วเหมือนตอนแรกที่เป็นเว็บไซต์อะค่ะเนี่ยค่ะที่ คือตอนแรกมันเปลี่ยนแล้วแล้วก็ตรง
อืมค่ะ